โอเค ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pokemon Brilliant Diamond กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเราก็ได้ไปที่ อ่า Grand Underground ใช่ไหมชื่อนี้ใช่ไหม มาก็ได้สมาชิกเพิ่มอีกหลายตัวเลย แล้วก็ใช้ Rare Candy เปลี่ยนร่าง Max เรียบร้อยแล้ว โอเค สำหรับตอนนี้ก็พร้อมไหมที่จะเข้ายิม ก็บอกไปตรงนี้ก่อนเลยว่ายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ว่าจะลองดูว่าจะไหวหรือเปล่า โอเค ลองดูก็แล้วกัน ไป เข้าไป ยิมน้ำ โอเค โชคดีนะที่แกะนันเดอร์กราวนี่มีเจ้าคอยอยู่ โอเค มาตีกับพวกลูกน้องก่อนเลย มา เจ้าเด็กน้อย บุยเซล ก็โอเค ไปเลย Shock Wave หือติดฟิน Tail Whip นี่แน่มาเลือกช็อค ช็อตไป เรียบร้อย ฟูจิเวลยี่สิบสี่ ได้ท่าควาเจ็ตมา โอเค งั้นเอาท่า สวิปออกแล้วกัน โอเค ไปกันต่อ ไอ้ปุ่มอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค ต้องกดปุ่มนี้ก่อน แล้วก็มาตรงนี้ มาสู้กันคุณลุง ตัวอะไร แพ้ทาง นี่หว่า มีดินยังวะ กลัวมันจะมีดินแล้วดิ เปลี่ยนตัวซะก่อนดีกว่า เจ้านี่มีเลวิเทต ไม่โดนธาตุดินแน่นอน อควาเจ็ต โอเค ไปเลย กาสน็อต ถึกยูถึกยู ซูเปอร์เอฟเฟกทีฟเอาไปอีกที นี่แน่ โอเค แต่เลเวลภาคนี้มันขึ้นช้าจริงๆแหละ น้ำขึ้นมาอีกสักนิด นี้ไปไหนได้ อ๋อ มาตรงนี้ อืม ตรงนี้มัน เดินไปไหนได้วะ อ๋อ เดินมาตรงนี้ได้ โอเค สักครู่ ได้อยู่แหละ มา มาเลย ว้าว ตรง ตรงธาตุดี ไปเลย ช็อคเวฟ เรียบร้อย แสดงว่าเป็นวิงกูหมดเลย ไป ช็อคเวฟ โอเค มาทางนี้ แล้วก็ เจอไกเด็กนี่ มา อาซูริวอ่ะ อาซู อ่ะ อาซูริว อันนี้มีแฟรี่ยังวะ ลอง try attack ดูสิ โอ้ แรงแรงแรง มาริว เข้าไป Shock Wave โอเค เร็วยี่สิบสามแล้ว เร็วช้าจังค้างคาว มา Shock Wave ไป โอเค อ่ะ คราวนี้เราจะรู้แล้วว่าตีได้ไหม ตีไม่ได้จริงด้วย ก็ต้องตีท่าพิษอย่างเดียวแหละ แต่มันเจ็บแล้วสิ ไอจัมคิกเหรอ มันมีแต่ท่าธาตุน้ำมั้ง ลอง try attack ดูแล้วกัน โอเคได้อยู่ เยลาดอส ไม่มี attack เว้ย เอาไปซะ Shock Wave โดนคูณสี่ ก็คงจะรอดแล้วนะ โอ้ ได้เยอะนี่ กดลง ยังไงต่อ กดตรงนี้ไม่ได้ จำได้ เอากดตรงนี้ เอาขึ้นมาตรงนี้ มา วิ่งคู่อีกหรือเปล่า โอ้ คราวนี้เป็น ร่างแรกของโทริโซดอน จำชื่อไม่ได้ ไป Shock Wave ยังตีได้อยู่ โอเค เป็นเชลเลตหมดแหละ คงไม่แหลมโทริตอนมาหรอก เรียบร้อย สามสิบสามแล้วเบล วิงกูโห ง่ายเลยอันนี้ easy โอเค คราวนี้ โอ้ โหแล้ว กลายเป็นบอยซอง ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ ช่างเถอะ มาได้ท่าใหม่ไหม เหล็กพลังจิต ได้ท่าบล็อก บล็อกฮิลใช่ไหม เปลี่ยนตัวไม่ได้ ไม่ต้องหรอก โอเค เข้ามาตรงนี้ คำถามคือ จะตีเลยไหม อืม เดี๋ยวก่อนดีกว่า อย่าพึ่ง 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 ใจยังไม่พร้อม โอ้ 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 ไข่แตกแล้ว มา ดูซิว่าจะเป็นตัวอะไร น่าจะโทเกปี้ ฮะ ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ อ้าว ลืมตั้งชื่อ โอเค เดี๋ยวค่อยไปตั้งทีหลัง ก่อนอื่นนั้น เราต้อง เช็คดูก่อนว่า ตัวไหนที่จะพร้อมสู้บ้าง เจ้านี่พร้อมสู้แน่นอน ตัวแท้ง ตัวแท้งชั้นดีชั้นเลิศ ไม่น่าจะเอามาหรอก มา เอาแบมแบมมารับตีน เพราะว่าน่าจะไม่ได้ใช้เจ้าตัวอยู่แล้ว ส่วนไอเทม ไอเทมก็ใส่ซีตัสเบอรี่ให้ ก็แล้วกัน ซีตัสเบอรี่ แล้วก็ โอ้จะต้องเป็นซีตัสเบอรี่สองตัวเลย ซีตัสเบอรี่ ก็คงต้องลองดูอ่ะ ไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ หรือจะเอาไงดี ลองเลย มา จัดมา ถ้าสู้ไม่ได้นี่คือสู้ไม่ได้แล้วเนี่ย ยากเลย ต้อง over level เท่านั้นอะ มา ชื่ออะไรวะ เวเวกอะเอาเวกใช่ไหม อ่า ฮิกโนซิสดีไหม ก็ได้นะ ฮิกโนซิสไป โอ้ คันช์ ฮิกโนซิส โอเค หลับไป หลับไป มา แม็กคุง หลับไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทิร์นแรก ช็อคเวฟ ยังหลับอยู่ ไป โอ้เวลสามสิบสามแล้ว แม็กซ์ บัตตายี่สิบสี่ จีจี้สามสิบ แบมแบมสิบสาม โอ้แบ็กไซด์ ต้องฮิปโนซิส แล้วการ์ดน็อต ถ้านี่มีเลวิเทตอยู่ เพราะฉะนั้น จะได้แค่ท่า สวย ฮิปโนซิส หลบได้ What โอเค เราต้องยื้อ ให้ฝนหาย ไม่งั้นเราเสร็จ หลับไปก่อน ยื้อไปก่อน safeguard ก่อน เจ้านั่นเป็นสเปซวีมแน่เลย ยื้อได้สอง turn ต้องปล่อยให้แบมแบมตาย เพื่อจะเป็นการยื้อดีที่สุด เจ้านี่มีไบต์แน่นอน ใช่จริงด้วย โอเค ขอโทษด้วยนะ มาเจ้านี่ถึกอยู่แล้ว ไปเลย Shock Wave ไอแฟง ไม่เข้าอยู่แล้ว นี่แน่ ง่าย ง่ายมากๆ โอเค อ่าศพ ศพโว ศพโวซะงั้น มาโวมาโวมา ได้มาแล้วเหรียญตาอันที่สี่ อ่านว่าอะไรเหรียญตาเฟรนฟอง เหรียญตา อะไรวะ อะไรสักอย่างไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคได้สติกเกอร์ด้วย อันนี้คือ ถ้า Bright ใช่ไหมเอาว่า Bright ใช่ไหม เป็นการโจมตี double damage โอ้ เป็นท่า ปล่อยน้ำ อย่างนี้นี่เอง เป็นท่าที่ดี ไปกลับไปฮิวกันก่อนดีกว่า เอาละคราวนี้เราจะทำอะไรกันต่อดี อ้อมีซาฟารีโซนอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปซาฟารีโซนก่อน โอเค มาเอาศพมาเก็บก่อน ลาก่อนแบมแบม ถึงแม้ นายจะโวแล้วแต่ก็ไม่ใช้อยู่ดี มา หวนคืน ที่คารุคุง แล้วก็เอาเจ้า เฮลลอส มาแทน นี่แหละ ส่วนเบลเป็นตัวแท้งที่ดีมากเก็บไว้ก่อน แล้วก็เอาเฮลลอสขึ้นขึ้นบนแล้วกัน เพราะว่า ยิมหน้าน่าจะเป็นตัวสำคัญ ไปไปซาฟารีซะหน่อยดีกว่า ก็จะสามารถจับโปเกมอนได้ อีก มาจะเข้าครับ ไม่สิจะเข้าค่ะ อันนี้จะเปลี่ยนจะเป็นโซนดีไหม ม Antidote โอเค ถ้าเจอก็จับ ไม่เจอก็ยังไม่จับ มาเจอแล้ว ออก ซ้ำ รอน ไหนตัวอะไร ซ้ำ รัน อ่ะ ร่วง ขึ้นดิ ขึ้นดิ เออ ซ้ำ รัน เป็นตัวซ้ำ เอ้ย เดี๋ยว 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 ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เดี๋ยวปล่อย กดรัวไปหน่อย มา ซ้ำ รัน มา ซ้ำ ก็ไป มีตัวไม่ซ้ำบ้างไหมเนี่ย เออ เจ้าเนี่ยแหละ มา จัดมา ไป ปาปอนก่อนลูกแรก ชื่ออะไรวะ อยู่กับโคจิโร่ มันชื่ออะไรวะ ซาโบเนีย ใช่ปะวะ ไม่น่าใช่ อ๋อ มาสึกิปะ เออ มาสึกิปะ โอเค งั้นก็เอาชื่อนี้ไปเลย จัดให้งามๆ จัดให้งามๆเลย โอจิโร่ เข้าบล็อกไป โอเค ที่เหลือก็ คงเก็บของอะนะ นี่คืออะไร ไม่มีอะไร ไป เมื่อจะหมดเวลาเนี่ย ไม่มาหมดเวลาหรอก ออกไปเองก็ได้ yes โอเค ลองขึ้นไปข้างบนดูสิ ว่ามันจะมีอะไรไหม ถ้าเกิดไม่มีเราได้ ปิดสักที มีอะไรไหม ไม่มีเนาะ เดี๋ยวก่อน ขอคุยกับไอ้ทีมกาแล็กติกก่อนสิ มันเป็นยังไง โอ้ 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 รู้ รู้แล้ว นี่เธอ จะมาขัดขวางอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ทำไมเธอถึง เอ่ย ชอบมากวนอยู่เรื่อยเลย ฉันกำลังจะ อ่า ยังไงดี เออ ช่างมันเถอะ มา มาดิ โอ้โห วิ่งหนีซะงั้น โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องไป ที่ ทะเลสาบใช่ไหม โอเค งั้นสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันก่อนนะครับ ก็สำหรับ part หน้าก็ จะต้องตามทีมกาแล็กติกไป น่าจะไปที่ทะเลสาบนะ ดูจากเส้นทางแล้วน่า น่าจะต้องไปที่นั่น โอเค สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับผม